Stop talking now. We will still learn
ปิดแล้ว
how to match the words.
เฮียชนะเข้า
How to match the words. How to match the words to the pictures. How to match the words to the pictures. Exercises. Complete the words. แบบฝึกหัด C เติมคำ Exercises Complete the words แบบฝึกหัด C เติมคำ Exercise C Complete the words แบบฝึกหัด C เติมคำ นักเรียนครูปองอ่ะ อ่านไม่ได้สะกดไม่ออกแต่เขาก็พยายามนะแล้วเขาก็ดีขึ้นดีขึ้น ไอ้เจ้าปาวานมันก็พยายาม ระวังเถอะไอ้คนที่เก่งแต่ชะล่าใจน่ะเดี๋ยวจะกลับกันกลายเป็นอพลาสติกเข้าใจเปล่า ยิ่ง ยิ่งเจ้าปีโป้นี่เป็นประธานาธิบดีของประเทศอพลาสติกนี่ประเทศเองอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ประเทศ
มีแต่อพลาสติก
ไม่ใช่
ประเทศอานูน
เอาเอาพลาสติกมันแตกแยก ประเทศอานนท์ยังอยู่อยู่เลย
อ๋อเหรอ แล้วเป็นพันธมิตรกับประเทศศิลวิทย์ใช่ไหม
ใช่
ประเทศศิลวิทย์นี่ PYA ทั้งประเทศเลย
ประเทศขวด ประเทศควรไม่เดียวหมอลำอ่ะ
หมอลำ
อ่า เตรียมคำที่หนึ่ง เตรียมจ้า C I T Y City เมือง
C I T Y City เมือง
อ่านเองเอาใหม่สิดูตามสิ City เมือง
C I T Y City เมือง
City City ตีบ้านเองเหรอ ภาษาอังกฤษมันมีแล้วไงต่อเต่าอ่ะ City เมือง
C I T Y City เมือง
อีก
C I T Y City เมือง
ที่เมือง
อีก
C I T Y City เมือง
อ่าปาวานอ่าน
C I T Y City เมือง
ต่อไปสอง Family ครอบครัวอ่านสะกดแปลปฏิบัติ
F A
M I L
M I L Y Family ครอบครัว
Y Family ครอบครัว
อีก
F A M I L Y Family ครอบครัว
อีก
F A M L Y Family ครอบครัว
อ้าว ต่อไป EQ อ่าน
F A M I L Y Family ครอบครัว
โอ้ยเสียงอย่างกระตุ้นตอนตุ๋ย อ่านให้มันดัง ๆ แมน ๆ ได้ไหม
F A M I L Y Family ครอบครัว
เย็ดจะเอ็น
สามพาที่งานเลี้ยง
P A R T Y Party
เน่พาที่งานเลี้ยงเอาใหม่
P A R T Y Party งานเลี้ยง
อีก
P A R T Y Party งานเลี้ยง
อีก
T A R P A R T Y Party งานเลี้ยง
เนื้อ
ตี้ปาร์ตี้
อ่า อ่า วิทย์อ่านลูก
P A R T Y party งานเลี้ยง
สี่ buy ซื้อ
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
ปีโป้
B U Y buy ซื้อ
ห้า spy นักสืบ
S P Y spy นักสืบ
เอก
S P Y spy นักสืบ
เอก
S C Y
S P Y
S P Y spy นักสืบ
ปาวานเวลาอ่านดูตามด้วย มันจะได้จำปาวานอ่านคำที่ห้า
S P Y spy นักสืบ
ต่อไปหก why ทำไม
W H Y
เอก
W H Y
เอก
W H Y
เอ็กเทล
W H Y Y
อ่านไปแล้ว
แปลว่าอะไร ทำไม
ทำไม
เอาใหม่ why ทำไม
W H Y Y ทำไม
อีก
W H Y Y ทำไม
อีก
W H Y Y ทำไม
โอเคเนื้อ
ครูปองไม่ได้อ่าน
อะไร
ครูปองทำไมครูปองไม่ได้อ่าน
เขาอ่านหมดทุกคนนะ
แต่ครูปองไม่ได้อ่านไง
ครูปองอ่านหนึ่งถึงหกให้หมดดัง
โอ้โหว่าแล้ว
จะพูดอะไร
ๆ ปฏิบัติ
C I T
ดัง
เดี๋ยวแล้ว
ศิลศิล
C I T Y
ๆ city เมือง
ที่เมือง
อีก
C I T Y city เมือง
อีก
C I T Y city เมือง
อีก
C I T Y city เมือง
ต่อไปสอง
F A M I Y A
L Y เอาใหม่
S A M I L Y Family ครอบครัว
อีก
F A M I L Y Family ครอบครัว
อีก
S A M I Y A L Y Family ครอบครัว
โอเคเนื้อเอ่อ
หกไม่ใช่หรอ
อะไร
หนึ่งถึงหกไม่ใช่หรอ
รู้แล้วสามพะสามอ่านเอง
P
สาม
P A R T Y party งานเลี้ยง
อีก
P A R T Y party งานเลี้ยง
เอก
P A R T Y party งานเลี้ยง
โอเค ต่อไปสี่
B U Y buy กับ buy ครูบอกว่ามันแปลได้สองอัน buy กับ bought
Buy ในที่นี้อ่ะเอาเอาแค่ช่องที่หนึ่ง buy ซื้อพอเร็วๆ buy ซื้อ
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
นักสืบโอเค
ต่อไปห้า
S P Y spy นักสืบ
เอก
S P Y spy นักสืบ
เอก
S P Y spy นักสืบ W H Y Y ทำไม W H Y Y ทำไม W H I Y ทำไม Y ทำไม
โอเค ดีมากเนอะ
ตบมือ
อ่า ต่อไป คนต่อไปวิทย์อ่าน
ชมการแสดง
หนึ่งถึงหก ปฏิบัติดั
C I T
ง ๆ
ชมการแสดงของ วิทย์
C I T Y City เมือง F A
อ่านใหม่ดีๆซิอ่านดีๆซิ
C I T Y City เมือง
เอก
C I T Y City เมือง
เอก
C I T Y City เมือง
ต่อไปสอง
F A M I L Y Family ครอบครัว
เอก
F A M I L Y Family ครอบครัว
เอก
F A M I L Y Family ครอบครัว
สาม
P A R T Y Party งานเลี้ยง
เอก
P A R T Y Party งานเลี้ยง
เอก
P A R T Y Party งานเลี้ยง
สี่
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
เอก
B U Y buy ซื้อ
ห้า
ฮะ
นักสืบ
ห้า
S P Y spy นักสืบ
เอก
S P Y spy นักสืบ
เอก
S P Y spy นักสืบ
อืม เก่งหก
W H Y how ทำไม Why ทำไม
ฮาวเฉย
หก
W H Y Y ทำไม
หก
W H Y Y ทำไม
หก
W H Y Y ทำไม
ต่อไปปีโป้หนึ่ง
C I T Y City เมือง
สอง
F A M I L Y Family ครอบครัว
สาม
P A R T Y Party Party
งานเลี้ยง
งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y Party งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y Party งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y งานเลี้ยง
สี่
B B U Y buy ซื้อ
สี่
B U Y buy ซื้อ
สี่
B U Y buy ซื้อ
ห้า
S P Y spy นักสืบ
ห้า
S P Y spy นักสืบ
หก
W H Y why ทำไม
ต่อไปปาวานหนึ่ง
What ทำไม
C I T Y City เมือง
สอง
F A M I L Y Family ครอบครัว
สาม
P A R T Y
พาร์ตี้
ปาร์ตี้งานเลี้ยงสาม
ปาร์ตี้งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y party งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y party งานเลี้ยง
สาม
P A R T Y party งานเลี้ยง
สี่
B U Y buy ซื้อ
สี่
B U Y buy ซื้อ
สี่
B U Y buy ซื้อ
ห้า
S P Y spy นักสืบ
หก
W H Y ทำไม
อีคิวหนึ่ง
C I T Y city เมือง
สอง
F A M I L Y family ครอบครัว
สาม
P A R T Y party งานเลี้ยง
สี่
B U Y buy ซื้อ
ห้า
S P Y spy นักสืบ
หก
W H Y why ทำไม
อ่าดีมากลูกนะครูสังเกตพัฒนาการนักเรียนทุกคนนะครับ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร
สี่ครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับนะ ขอบคุณมากที่ตั้งใจเรียนนะ โอเคปีโป้ขอบคุณสำหรับหนังสือลูก
ครับ
กลับบ้าน
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ไม่
จ้า
เจอกันวันเสาร์